เดินทางต่อจ้ะพี่น้องจ้า เดินทางต่อไปเที่ยวเนาะ ช่วงเดินทางก็ชมบรรยากาศไปด้วยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เขื่อนลำปาวจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะเขื่อนลำปาวก็คงสิเห็นบรรยากาศ ร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะของจังหวัด กาฬสินธุ์จ้าของเขื่อนเช่าเขื่อนลำปาวเนาะพี่น้องเนาะ สองฝั่งทางก็จะเป็นต้นไม้จ้ะ ต้นไม้ร่มรื่น ฝั่งซ้ายก็จะเป็น สันเขื่อนหรือคูเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งขวาก็จะเป็นต้นไม้จ้า ร่มรื่นพี่น้องจ้า มาจ้ามาจ้าไปเที่ยวน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวด้วยกันจ้ะพี่น้อง เขาเล่นสงกรานต์กัน ด้านหน้าจะเป็น สปินเวย์นะแม่นบ่พอ สปินเวย์ที่เขาเจ้ามาเล่นน้ำกันพี่น้องปล่อยน้ำเขาปล่อยน้ำลงมา เนาะ นี่จ้ะ น้ำเปล่าจะปล่อย โอ้คนเต็มเลยพี่น้อง เปล่าลำน้ำเปล่าเนาะก็จะปล่อยน้ำลงคลองนะพี่น้องเนาะ ลงคลองให้เช่า กาฬสินธุ์ ได้ไปใส่ไปสอนนะพี่น้องเนาะ ตรงนี้นะจ๊ะ เพราะเหตุใดชาวกาฬสินธุ์ถึงบ่ขาดน้ำนะพี่น้องเนาะ ถึงบ่ขาดแคลนน้ำจ้า กาฬสินธุ์ดินดำน้ำชุ่มเด้อพี่น้องเด้อ อุดมสมบูรณ์จ้ะ จุดนี้คนก็สิหลายนะจักหน่อยเนาะ เพราะเขามาเล่นน้ำกันพี่น้องมาเล่นน้ำสงกรานต์กันจ้ะ มื้อนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเด้อค่ะเด้อเพิ่งจะเริ่มต้น ยังมีอีก 3-4 มื้อเนาะพี่น้องนะ3 มื้อ2 มื้อ3 มื้อเนาะมาเที่ยวกันได้เด้อค่ะเด้อ ตรงนี้นะคะ นี่จ้า ถ้าค่ำมาในหมองนี้จะรถจะติดเด้อพี่น้องบ่ายโมงบ่ายโมง2 โมง 3 โมงนี่รถจะหนาแน่นมากๆเลยเด้อค่ะเด้อ ยิ่งใกล้ๆจะหมดเนาะ จะใกล้จะปิดงานสงกรานต์คนยิ่งเยอะนี่จ้า แล้วพี่น้องจ้านี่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  นี่เขาเจ้ามาเล่นน้ำนี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่สปินเวย์จ้า นี่แหละ นะพี่น้องนะข้างคลองจ้า พามาชม บรรยากาศ รถเยอะแยะมากมายพี่น้องมาเที่ยวกัน นักท่องเที่ยวเนาะ บ่ว่าสิจังหวัดใดก็มาเที่ยวกันนะพี่น้องนี่เด้อ มากมายหลายจังหวัด บ่ว่าจะคนนั่นในจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าจังหวัดอื่นเนาะพี่น้อง เขาก็มาท่องเที่ยวกันจ้ะ มี ก็สิมีนะ อาหารนะพี่น้องเนาะ บริการ อาหารบริการ หรือว่าเจ้าหน้าที่ก็สิมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะพี่น้องเนาะ <laughs> เล่นกันแบบม่วนๆ เลยจ้ะ หลังรถ เล่นกันแบบม่วนๆ เลย แต่มื้อนี้บ่ได้เอารถ อัน ถังน้ำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มาเก็บภาพเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บภาพ มาเก็บภาพ ภาพวันสงกรานต์เนาะ ว่าชาวกาฬสินธุ์หรือว่าอยู่เขื่อนลำปาวเนี่ย คนเยอะมากมายแค่ไหนนะพี่น้องเนาะ ก็สิต่อ พากันต่อสายยางพี่น้องจ๋า จากเขื่อนเนาะ มาเล่นนี่ นี่จ้ะ เติมรถ เออ เติมน้ำเนาะ นี่น้ำหมดเติมรถกันจ้ะ เออ เติมน้ำ เติมน้ำ รถคันใดน้ำหมดก็มาเติมน้ำนี่จ้ะ นี่ท่อยางเนาะ มีให้บริการจ้ะพี่น้องจ้ะ มีให้บริการจ้า บ่ต้องไปวิ่งหาน้ำกัน ให้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ เขาก็จะมีศูนย์บริการน้ำ เล่นกันม่วนๆ จ้ะ เล่นกันม่วนๆ เนาะ ของชาวกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำบ่อึดเนาะ ชาวกาฬสินธุ์น้ำบ่อึด <laughs> ม่วนๆ หน้ารถก็เปียก หลังรถก็เปียกจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่เด้อ แม่หมูก็มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะ ถนนนี่จะเป็นถนนสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ถนนนี่จะเป็นสงกรานต์นะพี่น้อง ถนนสงกรานต์ของชาวเขื่อนลำปาวนะพี่น้องเนาะ ถ้าค่ำจักหน่อยนี่ โอ้โห เต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ 14 15 14 15 16 นี่ คือยังหลาย รถหนาแน่นเลย อันนี้ก็เริ่มหนาแน่นแล้วจ้ะพี่น้อง พอเขาไปเที่ยวทางอื่นมาเนาะ ไปเที่ยวทางอื่นมาก็สิมาร่วมกันอยู่นี่พี่น้อง อยู่สปิลเวย์หรือร่องน้ำพอง ม่วนพี่น้อง ม่วน ม่วนสนุกสนานเฮฮาจ้ะ พาลูกพาเต้า <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อย แต่ละรถแต่ละคันแต่ละคันเนาะ พ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่ผู้ปกครองก็พาลูกๆเต้าๆหลานๆเนาะมาเล่นเนาะพี่น้องนะ โอ้ เป็นตาม่วน แต่แม่หมูบ่ออกไปเด้อค่ะพี่น้องแม่หมูย้านเปียกจ้า แต่ขอให้พาเด็กๆมา เด็กๆมาเล่นกับพ่อเลยพี่น้อง มาเก็บภาพนะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆ ของชาวกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องนะถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นเด้อก็มาเบิ่งชมคลิปแม่หมูได้จ้า มาชมคลิปแม่หมูเนาะพี่น้องเนาะแม่หมูก็สิเก็บ ภาพแบบนี้ให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนี่สองฝั่งสองงานฝั่งทางเนาะพี่น้องเนาะ สองฝั่ง ทาง ของเขื่อนลำปาวจ้ะพี่น้อง จะเดินทางไปสหัสขันธ์หรือว่า อำเภอใหม่นะพี่น้องนี่เนาะ เข้ามาในนี่จะร่มรื่นพี่น้อง จะรู้สึกได้เนาะจะรู้สึกได้ว่าบรรยากาศมันร่มรื่น เย็นเย็นสบายพี่น้องเย็น ร่มรื่น เห็นบ่พี่น้องจ๋า จอดให้เขาทาแป้ง <laughs> ทาแป้งอีหล่า <laughs> ข้างนอกว่าทาแป้งอีหล่าว่าซั่นนะ <laughs> ทาแป้งอีหล่า ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเด็กน้อยนะคะเนาะ ทาแป้งในอีหล่าว่าซั่นว่าขอทาแป้งลูกหลาน <laughs> บ่ว่าผู้เฒ่าผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยก็ม่วนพี่น้องจ๋าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ความสุขอุ้ยดอกคูณพี่น้องดอกคูณ เหลืองอร่ามเต็มท้องถนนเลยสวยงามสวยงาม ดอกเหลือง เหลืองอร่ามงามตาจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามสวยงามจ้า นี่แหละมันก็ได้บรรยากาศนำทางเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิได้เปรียบตรงนี้แหละได้เก็บภาพบรรยากาศข้างทางจ้ะ ตอนที่เราเดินทางเนาะพี่น้องเนาะไปไสมาไสจั่งซี้ มันก็งามแหมพี่น้อง แม่หมูก็มักเก็บภาพ เวลาเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ มาให้พี่น้องได้รับชม ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมจ้าคลิปนี้แม่หมูก็ขอจบไปแค่นี้เด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ้ากับภาพสวยๆพี่น้องจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า